พอดีเดินมาเจอปลาตัวโชว์หน้าร้านนะครับขายด้วยนะครับของร้านคุณหินนะ ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ เดินมาสะดุดตาเลยแหละโอ้โหสวยมาก แดงแทบจะเต็มตัวเลยนะครับเนี่ย ผมก็ตีเป็นแดงทั้งตัวเลยแล้วกันเนาะ มุกก็โหดด้วยนะฮะดูสิ ริมฝีปากยังมีมุกเลยอ่ะ ก็คือเข้าหน้าเข้าตาเข้าดั้งเข้าปากมุกขึ้นหมดนะ <laughs> มุกเต็มเลย 15,000 บาทนะครับตัวนี้ปลาไซส์น่าจะประมาณ8นิ้วได้นะ8นิ้วน่าจะพอได้นะครับ 8-9 นิ้วแหละโดยประมาณเนาะ ตัวนี้สวยจริง ส่วนด้านล่างนะครับตัวละ 5,000 บาทนะครับ หัวเบิ่มเลยเป็นปลาแดงนะครับ flower horn แดงมุกโปยนะครับ พอมีขึ้นหัวพอสมควรนะครับ หุ่นน่ะทรงกระชับเลยนะ 5,000 บาท ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับน่าจะรอไล่อีกสักพักนะดูทรงแล้ว ก็มี2ตัวเนี่ยที่หุ่นสวยเลยหัวใหญ่ ยังไงก็ยังประทับใจตัวนี้นะฮะ สวยมาก ขึ้นแท่นพ่อพันธุ์นี้น่าจะมีคนซื้อลูกปลาเลยนะเนี่ย อันนี้ส่วนด้านในนะครับราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ราคารองลงมาจากด้านหน้านะ แต่มุกนี้โอ้โหมุกนี้สวยเลยนะครับ 2,000 มุกสวยๆเลย เนื้อเหมือนจะอมเหลืองนิดๆนะครับ ตัวเนื้อปลาอมเหลืองนิดๆ มีโชว์อยู่เสีย4ตัวนะครับในราคา 2,000 บาทมีอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนตัวนี้หัวจะใหญ่กว่าเขาเลย อ๋อ พี่แล้วด้านล่างนี้ล่ะครับรบกวนหน่อยครับ 2,000 เท่ากัน อ๋อด้านล่างนี้ก็ 2,000 เท่ากันนะครับ โอ้ตัวนี้ มุกเส้นใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย ท้ายเหลืองนะ อาจจะเป็นทรงปลามีพุงหน่อยนะครับทรงปลา สมัยใหม่ แต่ว่า มุกรายละเอียดอะไรเนี่ยสวยเลย ครึ่งหน้าแดงนะครับครึ่งท้ายเหลืองแล้วก็มุกโหดมากเป็นมุกเส้นใหญ่นะ ปลาน่าจะ4 นิ้วนะเกือบ4 นิ้วนะครับ3 นิ้วครึ่ง โอ้ตัวนี้เหมือนกันเลย ชุดนี้ 2,000 นะครับ 2,000 บาท เผื่อท่านใดชอบนะ แล้วก็น่าจะเป็นชุดนี้ด้วย 2,000 บาทนะครับ สวยแฮะ ปั้นดีๆตัวนี้ก็สวยเลยนะครับอาจจะด้วยเป็นด้วยไฟขาวนะครับตัวเนี้ย ปลาก็เลยดูขาวๆหน่อยแต่เนื้อแดงเลยนะมองด้วยตาตรงนี้เนื้อแดงมากเลย ตัวนี้อ๋อเหมือนกันเลย ส่วนถัดมานะครับด้านนี้จะอยู่ตัวละ 1,000 บาทนะครับ ตัวละ 1,000 แน่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ได้อยู่
โอ้ยก็จะมีแน่นะจังน้อยหนึ่ง ดูเออ เดี๋ยวว่า
โอ้นี่ 1,000 เช่นกันนะครับด้านนี้เป็น 1,000 หมดเลยนะครับ
โอ้ยจะล้างมือ ยามาเสียสาม
ตัวนี้ตาขาวด้วย ตัวนี้เขียนไว้ให้ดาวไว้ด้วยนะ ใน 1,000 ตัวนี้ให้ดาวไว้ด้วย
แต่ก็ไม่เห็นมาวันนี้ ไม่เห็นแบบว่า ตอนนี้ตายยังดี อะไรเขา
ตัวนี้ก็หัวใหญ่นะครับ 1,000 บาทหัวใหญ่เลย มุกอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่เขามาทางแดงนะฮะ
ไหล ไป
ตัวนี้ก็หน้าเหลืองนะ มุกลายเลย อันนี้ชมด้านนอกนะฮะ ด้านนี้จะโชว์อยู่ด้านนี้เลย โอ้หัวเป็นลูกเลย ก็โอเคนะครับพามาชมปลาหมอสีสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนี่เลย คุณหินเฟิงฟู่อคติกนะฮะ ครับสำหรับท่านที่ชอบปลาหมอสีก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับเดี๋ยวพามาชมอีกนะฮะร้านนี้ปลาสวยจริงๆเอ๊ะ ก่อนจบคลิปผมเพิ่งมาเห็นลูกปลารวม ขอโทษทีนะครับลูกปลารวมด้านล่างขายยังไงครับ
ตัวละ100ค่ะ
ตัวละ100ตัวละ100นะเนี่ย แต่ว่าดูจากเนื้อเป็นไอเนี้ยอะไรนะไหมไทยนะฮะเป็นไหมไทยตัวละ100 บาทนะครับท่านใดสนใจมาลองตักดูได้นะ